อุปาทาบัญญัตตานุโยคะ ว่าด้วยการซักถามเรื่องอุปาทาบัญญัติ 92 สกาวาทีถามว่า เพราะอาศัยรูปจึงบัญญัติบุคคลขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า รูปไม่เที่ยง เป็นสังขตะ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรไปเป็นธรรมดาหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า แม้บุคคลก็ไม่เที่ยง เป็นสังขตะ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรไปเป็นธรรมดาหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า เพราะอาศัยเวทนา ละถึง เพราะอาศัยสัญญา ละถึง เพราะอาศัยสังขาร ละถึง เพราะอาศัยวิญญาณ จึงบัญญัติบุคคลขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิญญาณไม่เที่ยง เป็นสังขตะ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรไปเป็นธรรมดาหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า แม้บุคคลก็ไม่เที่ยง เป็นสังขตะ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรไปเป็นธรรมดาหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 93 สกาวาทีถามว่า เพราะอาศัยรูปจึงบัญญัติบุคคลขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เพราะอาศัยรูปเขียวจึงบัญญัติบุคคลเขียวขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า เพราะอาศัยรูปเหลือง ละถึง เพราะอาศัยรูปแดง ละถึง เพราะอาศัยรูปขาว ละถึง เพราะอาศัยรูปที่เห็นได้ ละถึง เพราะอาศัยรูปที่เห็นไม่ได้ ละถึง เพราะอาศัยรูปที่กระทบได้ ละถึง เพราะอาศัยรูปที่กระทบไม่ได้ ละถึง จึงบัญญัติบุคคลที่กระทบไม่ได้ขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น